Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีนั่นเหรอ คนเลยครับ โอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ แล้วเวลานี้นะครับก็มีตัวละครใหม่นะครับมาให้เราสุ่มอีกแล้ว เช่นเคย ตัวละครนี้นะครับที่จริงเนี่ยสามารถ อีโว ได้ตั้งแต่ สี่ ดาวขึ้นมา ห้า ดาวนะครับ ตัวละครนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือตัวละครกอนฟิกนั่นเองนะครับหรือกอนคุงที่มาจากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter นะครับผมจริงๆเนี่ยใครที่แบบว่ามีตัวละครวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับก็สามารถ อีโว ได้เลยนะ ซึ่งผมเนี่ยเคยโชว์ไปเมื่อคลิปอ่าของเมื่อเช้านะครับว่ามันสามารถ อีโว ได้จริงเห็นไหมตัวละครกอนเอ่อกอนฟลิกตัวนี้นะครับ อีโว นะครับได้เดี๋ยวอ้าวทำไม อีโว ไม่ได้ วัตถุดิบนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ ใช้ตัวละครกรสีดาวสองตัวด้วยกันนะครับเวลานี้เป็นเวลาบ่ายโมงที่ตัวละครนี้นะครับมาให้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมนะครับจะทำการสุ่มกันเลยแล้วกัน ซึ่งตอนนี้นะครับผมเหลือเพชรเนี่ย <laughs> เรียกได้วันนี้เพื่อนๆผมโดนเพชรหนักมากครับเสียไปณเวลานี้เหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย เพชรเท่านั้นเอง แล้วระบบการันตีนะครับที่เราเนี่ยจะสุ่มได้ ห้า ดาวนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเรานะครับต้องสุ่มจำนวนแพ็คสิบครั้งเนี่ย รวมๆนะครับประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เพชรด้วยกันนะครับแล้วผมเนี่ยเหลือ สองพันเจ็ดร้อย นิดๆเองเพื่อนๆผมหวังว่าผมเนี่ยคงจะไม่เกลือจนเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองมาสุ่มดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้การันตีหรือก่อนที่การันตีจะมานะครับโอเคตอนนี้ก็สุ่มไปเลยนะครับ อ่ะหมดไปแพ็คหนึ่งยังไม่ได้นะครับจัดไปอีกแพ็คหนึ่งดูซิว่าจะได้หรือเปล่าโอ้สุ่มไปฟิสเซอร์ออกมาตัวแรกอาลูฟี่ไหมครับโอ้โหยังไม่ออกเลยเพื่อนๆรีสปีดอีกเช่นเคย เฮ้ยกอนฟิกออกแล้วครับเพื่อนๆมีเอฟเฟกต์ที่มือด้วยอย่างเท่เดี๋ยวแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ทำปกคลิปอ่าถือว่าโอเคแล้วตอนนี้ได้อะไรมาเกลือก็ช่างมันครับเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวตัวละครให้กับเพื่อนๆดูเลยแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้ออกหน้าสุ่มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมนะครับจะตัดฉากนะครับไปตอน Story Mode ให้กับเพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับว่ากรเนี่ยสามารถทำอะไรได้อันที่จริงผมก็แอบหาข้อมูลมาแบบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าตัวละครกรฟิกเนี่ย damage นะครับพี่แกเนี่ยจัดจ้านมากเลยแต่ก็แลกมาด้วยกับ skill cooldown นะครับที่พอสมควรไหนอะตัวละครกรทำไมหาไม่เจอเพื่อนๆ กรอยู่ไหนเอ่ยเอ่อตัวละครนี้อยู่ไหนอะเอ้าได้มาแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ ผมหากรไม่เจออ๋อนี่นี่หน้าตาเฉมเบ้อมาก โอเคตัวละครกรอุ้ย แล้วประเด็นคือ <laughs> อย่างเท่เอ้ยสูงถึงไหนอะ เอ้ยอย่างเท่เลยทรงผมพี่แกอ่าเดี๋ยวเราเข้าใน Story Mode กันเลยแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะตัดฉากแต่ไม่น่าจะได้ตัดแล้วเอาด่านในการทดสอบก็เป็นด่านนี้แล้วกันโลกของนารูโตะนะครับเช่นเคยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับ damage เริ่มต้นของกรนะครับเวลาวางเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับเท่ากับตัวละครม็อบนะครับที่ผมเนี่ยรีวิวไปเมื่อเช้านี้เลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่เชิงกับเมื่อเช้าดิเกือบเที่ยงนะครับ speed อยู่ที่ห้านะครับระยะการโจมตีอยู่เอ่อสิบห้ากันเลยนะครับก็ถือว่า มันก็ไม่ถือว่าเยอะนะไอ้ที่ผมลกตาจริงๆมันคือทรงผมอ่ะเพื่อนๆมันยาวเกินนะครับแล้วราคาการอัปเดตอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยก็ถือว่ายังไม่แพงแต่เหมือนว่าช่วงหลังๆเนี่ยพออัพไปเรื่อยๆราคาจะแพงไปถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าน้องๆใน Discord นะครับจะบอกว่าอยู่ที่ ห้าพัน เลยหรือเปล่ารวมๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรออ่าตอนนี้ก็วางบูมาไปครับแล้วก็ skip ไปฟาร์มเงินไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากเพื่อนๆโอเคการโจมตีของกรนะครับก็ยังเป็นการปล่อยอันนี้เอ่อยันยิงยาวปักเป้ายิงฉุบของพี่แกหรือเปล่าเป็น skill เป่ายิงฉุบหรือเปล่าครับที่ทำการต่อยไปแบบนี้อันนี้ผมจำชื่อ skill ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเพื่อนๆ skill นี้จำไม่ได้นะครับโอ้ดูปล่อยไปป้างนะครับอารมณ์ก็แบบว่าถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละครับแต่พูดถึงระยะการโจมตีเนี่ยมันเล็กมากแล้วมันสั้นมากเลยเพื่อนๆอีกอย่างนะครับเอออันนี้ต้องยอมรับว่ามันยังไม่อัพด้วยแหละอืมอีกอย่างเออสร้างความเสียหายทรงกลวยเนี่ยถือว่าแคบนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครก่อนหน้านี้เช่นเอ่อหนวดดำนะครับหรือม็อบจากร้อยคนพลังจิตเนาะเดี๋ยวผมจะตัดฉากนะครับไปตอนที่ผมเนี่ยเริ่มมีเงินอัปเกรดตัวละครเนาะอ่าโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็มีเงินพอที่จะอัพก่อนสักขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะทำการอัพดูเลยนะครับ damage จะเพิ่มมาที่ห้าสิบนะครับโอเคเพิ่มมาที่ห้าสิบนะครับ speed ยังคงเท่าเดิมนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่สิบห้าเท่าเดิมนะครับผมก็ถือว่ายังไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะส่วนตัวเดี๋ยวเราทำการอัพอีกขั้นหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็จะอัพแล้วขออนุญาตอัพบูมาก่อนนะครับจะได้มีเงินมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ผมวางนะสื่อการตัวหลุดไปเฉยๆนะเพื่อนกรณีที่แบบว่ากรนะครับไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> เพราะว่ากรเนี่ยเอาจริงๆมันเหมือนเป็นตัว late game ปะจริงอยู่ที่ตัวละครวางเริ่มต้นได้นะครับแต่ก็แลกมาด้วยแบบว่าค่าอัพที่พอสมควรเลยนะครับก็อย่างที่อืมโอเคอันนี้ mini boss จัดการได้ง่ายดายครับ ช่วงนี้ก็หาเงินต่อไปครับเดี๋ยวผมจะทำการอัพบูมาอีกสักขั้นก่อนไหมหรือจะอัพกรก่อนโอเคอัพกรก่อนแล้วกันอุ้ยทำไมกรอัพได้หลายขั้นจึงเพื่อนๆผมเพิ่งสังเกตโอเคนะครับเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งห้าร้อยนะครับ ระยะการโจมตีเปลี่ยนไปแล้วนะครับอยู่ที่เอ่อยี่สิบสามนะครับอ่าเดี๋ยวซูมอีกระยะการโจมตีอยู่ที่สามนะครับ speed อยู่ที่ห้านะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่สองร้ ร้อยยี่สิบ นะครับ ถือว่าโอ้โหก็โอเคนะเพื่อน damage ขนาดนี้นะครับกับเลเวลหนึ่งอือหืออันนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับ แล้วก็อัพบูมานะครับผม อัพบูมาไปนะครับ แล้วอันนี้โอเค ตอนนี้ก็มีเงินอัพก่อนแล้วลองอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ damage เนี่ยจะพุ่งขึ้นมานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับระยะการโจมตีจะเพิ่มอยู่ที่ห้านะครับอ่าอัพไปเลยครับ ตอนนี้ก็เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ speed อยู่ที่ห้านะครับผมโอเค เห็นแบบชัดๆแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับการโจมตีนะครับ แล้วมันแบบว่าเป็นตัว late game จริงๆแหละเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไป ก็คือเนี่ยมันอัพได้แบบเยอะมากนะครับ อัพไปได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะมันถ้าจะถามว่าเหมาะกับการลง Story Mode ไหมผมว่ามันเอ่ออาจจะลงได้อยู่นะ แต่ยากไปสักนิดนึงนะครับ แนะนำถ้าใครจะเล่นตัวนี้จริงๆเนี่ย ผมว่า Infinity Mode น่าจะถือว่าตอบโจทย์สำหรับตัวนี้มากกว่านะ อันนี้ในความคิดผมนะ โอเค ตอนนี้ก็อัพบูมาไปครับ อัพบูมาไป แล้วก็จะลองอัพกอนอีกขั้นหนึ่งโอ้โห สองพัน เพิ่งสังเกตดูราคา อัพ สองพัน นะครับ damage เนี่ยจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยไป damage น่าจะอยู่ เจ็ดร้อย นะครับ ถ้ารวมกันแล้วเนาะ อันนี้ผมก็อัพบูมาไว้ สองถังเลยนะครับ เผื่อว่าจำเป็นต้องได้ใช้เงินจริงๆนะ เพราะว่าดูจากราคาอัพแล้วแบบแพงจริงๆเพื่อนๆ เดี๋ยวผมนะครับจะลองอัพกอนฟิกดูเลยนะครับว่า สองพัน เนี่ย damage มันจะขนาดไหนนะครับ อัพมาปุ๊บอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดร้อย กว่าจริงๆด้วยเพื่อนๆ เจ็ดร้อย กว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ speed อยู่ที่ ห้า ระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะเวลานี้ แต่ผมว่าทรงกลวย เอ แอล อี มันดูแบบว่ามันดูแคบไปหรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะ <laughs> แต่ที่รู้สึกลกหูลกตาจริงๆก็คือเนี่ยเอฟเฟกต์ทรงผมอะเพื่อนๆ เอฟเฟกต์ทรงผมมันลกตาจริงๆอะอัพขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ สามพัน โอ้โห แม่เจ้า ไม่เดี๋ยว แล้วประเด็นคือดูไอ้หลอดสีแดง หลอดสีแดงนะครับ ยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลย ตัวนี้มันอัพได้กี่ขั้นเดี๋ยวเพื่อนๆ คือแบบไม่เคยเจอราคาที่แบบว่าเฮ้ยวางโหดขนาดนี้เลยอ่ะไม่ใช่ราคาวางโหด ราคาอัพที่โหดขนาดนี้เพื่อนๆ โอ้โห ดูผมจะทำการอัพไปนะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สามร้อยแปดสิบ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ speed เอ่อเพิ่มมาครับ คือช้าลงนะครับ อยู่ที่ ห้า แล้วนะ speed ตอนนี้อยู่ที่ ห้า นะครับ ระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อัพอีกขั้นหนึ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย โอ้โห อัพไปครับ โอเค เมื่อกี้ damage เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นเหมือนกับการเป่ายิงฉุบไป เป่ายิงฉุบสีแดงนะครับ อ่า damage ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอัพมาตอนนี้จะมีออร่าสีดำหรือเปล่าเพื่อน เออเนี่ยเห็นไหมชกไปแล้วมีออร่าสีดำนะครับ อัพขั้นสุดท้ายอยู่ที่ แปดพัน เอ้ย ยังไม่สุดท้ายอีกเหรอ แปดพัน แม่เจ้า นี่จะสูงสุดถึงเท่าไหร่เนี่ย แล้วโอ้โห บูม่าผมจะแบบพอไหมเนี่ยเพื่อนๆ คิดว่าบูม่าน่าจะไม่พอแน่เลย ผมขายนักสืบก่อนแล้วกันนะครับ ขายนักสืบไปนะครับ เดี๋ยวจะทำการ โอ้โห เงินไม่พอจริงๆ อยากอัพนะแต่เงินไม่พออ่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใช้เงินในการรีวิวยากมากเพื่อนๆ คือมันโอ้โหผมยังคาดเดาไม่ออกเลยว่าถ้าอัพขั้น ultimate ของพี่แกนะครับมันจะโจมตีระดับเท่าไหร่ อันนี้ต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นเลเวลหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วเป็น ห้า ดาวด้วย ห้า ดาวเลเวลหนึ่งทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาโอเคนะครับผมจะทำการอัพไปเลย แปดพัน โอ้โหพูดแล้วยังเหนื่อยเพื่อนๆอัพนะครับตอนนี้ damage พุ่งมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยครับ ถือว่าโหดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วยังไม่ได้ใช้ buff เลยนะเพื่อนถ้าเกิดใช้ buff นี่โหดกว่านี้แน่นอนแล้วครับอัพต่อไปอยู่ที่ หมื่น แล้วโอ้โหราคาอัพแบบแพงมากพูดแล้วตอนนี้ยังเหนื่อยแทนเลยนะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็มีเงินอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งและน่าจะพอแบบว่าอัพกอนฟิกได้แล้วนะครับมาอัพเลยนะครับตอนนี้อยู่ขั้นแปดนะครับอัพไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ขั้นเออตอนนี้อยู่ขั้นเจ็ดอัพไปอีกขั้นหนึ่งจะอยู่ขั้นที่แปดนะครับวันนี้พูดเยอะเกินรวนแล้ว damage นะครับพุ่งมาอยู่ที่ สองพัน แล้วนะครับโอ้ถือว่าโหดจริง damage พุ่งมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งต้องขอย้ำว่าตัวนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับแล้วอยู่เพียงแค่ห้าดาวเท่านั้นเองเผลอๆนี่โหดกว่าแบบว่าหกดาวที่มีอยู่ณเวลานี้อีกนะเพื่อนๆอัพต่อไปนะครับอยู่ที่ หมื่น เช่นเดียวกันนะครับแต่รูปแบบการโจมตีไม่น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับรูปแบบการโจมตีไม่น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะระยะการโจมเอ่อระยะการโจมตีเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมนะครับสูงสุดน่าจะอยู่ที่ยี่สิบเก้านี้นะครับแต่ speed เนี่ย speed น่าจะแบบช้ากว่าเดิมนะดูเหมือนว่า speed เนี่ยถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกวิเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการอัพไปเลยนะครับมีเงินหมื่นหนึ่งแล้วโอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองพันเก้า เอ่อ สองพันเก้าร้อย นะครับสามสิบถ้าเกิดแบบว่าอัพสักเลเวลยี่สิบ สี่สิบเนี่ย damage นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ผมคาดว่านะครับ speed อยู่ที่หกนะครับแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบเก้าตัวนี้เป็นตัวละครที่โหดมากนะครับผมอาจจะวางรีวิวเนี่ยได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้คลิปวิดีโอน่าจะยาวพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครนะครับก่อนห้าดาวนะครับถือว่าโหดนะครับแต่ไม่เหมาะกับการลง story เพื่อนๆน่าจะเหมาะแบบว่าไปลง Infinite Mode มากกว่านะครับผมแนะนำว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ควรจะมีติดไว้นะครับโหดแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่า story เนี่ยไม่เหมาะจริงๆนะครับถ้าไปลง Infinity Mode เนี่ยเผลอๆอาจจะไปได้ถึงหกสิบหรือเกือบเจ็ดสิบ wave เลยอาจจะเป็นมาตรฐานตัวใหม่นะครับที่นิยมใช้ในเอ่อ Infinite Mode เลยก็ได้นะเวลานี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย